สวัสดีค่ะ ครูณดาค่ะ ครูสอนโยคะ private อิสระนะคะ วันนี้แวะมาแชร์ท่าแก้ปวดหลังสำหรับคนนั่งนานค่ะ ไม่ว่าคุณจะขับรถหรือนั่งทำงานนานๆ ในหลายๆครั้งเราจะรู้สึกปวดหลังว่าเราอาจจะนั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆ ซ้ำๆ วันนี้ครูมีท่ามาแบ่งปันค่ะ สี่ สเต็ปแก้ปวดหลัง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราลองหาตัวช่วยสำหรับครูค่ะ เป็นสเปรย์และช่วยนวดได้ด้วยค่ะ ลดอาการปวดอักเสบและที่สำคัญให้กลิ่นหอมและรู้สึกผ่อนคลายสบายในระยะยาว ฉีดสเปรย์สักสองครั้งค่ะ แล้วค่อยๆเปิดเสื้อของเรา นวดบริเวณที่หลังล่างของเรานะคะ ใกล้ๆตรงเอวเนี่ยแหละค่ะที่เรามักจะปวดกัน แล้วก็ไล่ลงมาที่เอวด้านข้างของเราแบบนี้ค่ะ อ่า จากนั้นค่ะ เก็บกลับเข้าไปค่ะ <laughs> เมื่อรู้สึกเย็นๆ เราก็จะรู้สึกว่ามีอารมณ์ในการจะเริ่มอยากจะยืดแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีตัวช่วยให้เราแล้ว สปอยกันเล็กๆ <laughs> จากนั้นค่ะ ท่าแรกค่ะ ก่อนอื่น สำหรับคนที่ตึงมากๆนะคะ นั่งไม่อยู่ เอาผ้ามาหนุนก้นได้ค่ะ แบบนี้ สำหรับท่าที่หนึ่งค่ะ ให้เรายืดขาขวาไปด้านหน้า แบบนี้ กระดกฝ่าเท้าขวา เหยียดแขนสองข้างขึ้น หายใจเข้าค่ะ งอเข่าชิดอก สองฝ่ามือประสาน แล้วค่อยๆดันส้นเท้าไปด้านหน้า เพื่อยืดน่องก่อนนะคะ หายใจเข้าและออกนับหนึ่ง พอครบลมหายใจที่ห้า ให้เราเป่าปากยาวๆ แล้วทิ้งลำตัวไปให้ได้มากที่สุดค่ะ จากนั้นหายใจเข้าเงยหน้าขึ้น เราจะเจอกันท่าที่สองนะคะ คลายมือออกช้าๆ หายใจเข้าค่ะ เราเปิดสะโพกหรือขาขวาขาซ้ายออกเราจากด้านข้าง ออกอีกนิดนึงสัก สี่สิบห้า องศา ครูขยับก้นไปด้านหลังเล็กๆนะคะ ใครขยับไม่ไหวไปเท่าที่ได้ค่ะ เราจะเปิดสัก สี่สิบห้า องศาสามเหลี่ยมกำลังดี ให้ทุกคนรู้สึกเป็นไปได้และไปด้วยกันได้ค่ะ ยกแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้าช้าๆค่ะ หายใจออกให้เราพับตัวไปด้านหน้า ตอนนี้เราจะรู้สึกตึงเส้นนะคะ ตั้งแต่ส้นเท้าไล่ไปที่น่องและโดยเฉพาะเส้นบริเวณข้างหัวเข่าค่ะ ฝ่ามือวาง ถ้าหลายคนยังตึงมากและรู้สึกเอี้ยวตัวไปทางซ้ายแบบนี้ เราขยับตัวไปได้ตามองศาที่ร่างกายเขาพาไปนะคะ หายใจเข้าวางมือลงที่พื้นค่ะ ฝ่าเท้าขวายังคงตั้งอยู่ หายใจออกพยายามลดศอกลง ทำแบบนี้นะคะ เคลื่อนไหวค่ะ หายใจเข้า และออกค่ะ ทำซ้ำห้าครั้งและหายใจเข้าครั้งที่ห้า หายใจออกเป่าปากยาวๆ แล้วงอข้อศอกลง จากนั้นหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเดินมือกลับมาช้าๆ ท่าที่สามค่ะ ยกแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้านะคะ ใช้มือขวาของเราค่ะ เอียงไปด้านข้าง ใครไปถึงให้จับที่ สันฝ่าเท้าฝั่งนิ้วก้อยด้านนอก ใครไม่ไหวอยู่แค่ตรงนี้ เทคนิคให้งอส้นเท้ากลับเข้ามางอเข่านะคะ แล้วตั้งส้นเท้าแบบนี้ค่ะ หายใจเข้ายืดอก หายใจออกเอนลำตัวไปด้านข้าง สำหรับคนที่งอเข่าให้งอศอกไปด้านนอก รู้สึกยืดที่เอวด้านซ้าย ใครไปได้อีก เราก็ลงไปลึกๆเลยค่ะ หายใจออกนะคะ หายใจเข้าเรายกแขนขึ้น หายใจออกเราเอนค่ะ ทำซ้ำห้าครั้งค่ะ เมื่อครบครั้งที่ห้าหายใจเข้า หายใจออกเป่าปากยาวๆ จากนั้นหายใจเข้าค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้น ยกข้อศอกขวาขึ้น เหยียดแขน หายใจเข้า ออกวางมือข้างตัว ท่าที่สี่ค่ะ ตั้งขาซ้ายแบบนี้ค่ะ ท่าคล้ายๆเหมือนนั่งลำยองเลยนะคะ <laughs> อ่ะ สำหรับคนที่รู้สึกว่าไปได้ นำส้นเท้าใกล้สะโพกให้ได้มากที่สุดค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกตึงมาก ไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันคงทรงตัวไม่ได้ ก็เหยียดขาออกไปแบบนี้นะคะ ขยับไปให้ได้สามเหลี่ยมเพื่อเพิ่มพื้นที่ ใช้มือขวาค่ะ จับข้อเท้าซ้ายนะคะ ครูจะสาธิตแบบที่ใกล้นะคะ ยกแขนซ้ายขึ้น หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆเอนตัวไปทางขวาโดยให้หัวไหล่ขวาของเราค่ะ ค่อยๆเอี้ยวเข้าไปที่ด้านใน เราจะรู้สึกตึงเอวซ้ายค่ะ และหลังล่างซ้ายมากขึ้น เหยียดแขนซ้ายขึ้นไปให้สุด หายใจเข้าให้ลึกค่ะ ใครอยู่ตรงนี้ก็ได้ไปไม่ถึงไม่เป็นไรค่ะ หายใจออกนะคะ ไปถึงให้บิดหัวไหล่เข้าไป แล้วจับที่ปลายเท้าจากด้านนอก หายใจเข้าลึกๆค่ะ ให้อยู่ในท่าตรงนี้นะคะ และหายใจออกยาว นับหนึ่ง เมื่อครบห้าครั้ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเป่าปากยาวๆ แล้วยืดตัวลงไปได้อีกค่ะ จากนั้นหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยืดข้อศอกซ้าย หรือเอนลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกค่ะ ค่อยๆยกแขน วางมือข้างตัว เก็บเท้าสองข้างกลับมาด้านหน้า แล้วค่อยขาเป็นขัดสมาธิอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำซ้ำแบบนี้เหมือนเดิมในข้างซ้ายค่ะ ยืดขาซ้ายออกมาด้านหน้าท่าที่หนึ่งค่ะ กระดกฝ่าเท้าซ้าย ฝ่าเท้าขวา แปะที่ต้นขาซ้าย หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกสองฝ่ามือแปะที่ฝ่าเท้า ถ้าใครตึงมากโก่งหลังเป็นแบบนี้ ให้นำเข่าชิดอกนะคะ ยืดอกขึ้นหายใจเข้า สไลด์ส้นเท้าไปหายใจออก ทำซ้ำห้าครั้ง ค่อยๆสไลด์ไปเรื่อยๆ ลมหายใจที่ห้าหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเป่าปากยาวๆ แล้วดันส้นเท้าไปให้สุดค่ะ หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น ออกวางมือข้างตัวเราเจอกันในท่าที่สองนะคะ เปิดสะโพกขวาออกไปด้านข้างสัก สี่สิบห้า องศาเป็นสามเหลี่ยม หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้น หายใจออกพับตัวเดินมือสองข้างไปด้านหน้า แล้วทิ้งศีรษะลง เช่นเคยนะคะ กระดกฝ่าเท้าซ้าย ใครตึงมาก รู้สึกตัวเอียงไปทางขวา ให้ขยับมือไปทางขวานะคะ แล้วพับตัวลงจะรู้สึกตึงที่เส้น หัวเข่าซ้ายด้านใน แล้วจะรู้สึกว่าทรมานเล็กๆ หายใจเข้าออกลึกๆอยู่ตรงนี้ เมื่อครบห้าลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะ เป่าปากยาวๆ จากนั้นเดินมือสองข้างกลับเข้ามา แล้วตั้งเข่าขวาขึ้น ท่าที่สาม มือซ้ายจับข้อเท้าขวา เช่นเคยนะคะ เซตส้นเท้าให้อยู่ใกล้ หรืออยู่ จะไกลเพราะตึงมาก หรือใกล้เพื่อให้เราทรงตัวได้นะคะ ครูจะหันจากด้านหลัง หายใจเข้ามือซ้ายจับข้อเท้า ขวา ยกแขนขวาขึ้น หายใจออกเอนลำตัวไปด้านข้าง ไปเท่าที่ได้ หายใจเข้าลึกๆ เท้าซ้ายกระดกไว้เข่าขวาตั้งฉาก หายใจออกเอนไปจนเรารู้สึกอยากจะจับที่ปลายเท้า หรือสันฝ่าเท้าด้านนอก หายใจเข้าลึกๆ ใครไปต่อไม่ไหวอยู่ได้เท่านี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วทรงตัว หายใจออกค่ะหมุนหัวไหล่ซ้ายดัดตัวเข้าไปด้านใน แล้วรู้สึกค้างท่ายืดตัวจากตรงนี้ ยืดทั้งลำตัวด้านข้าง ยืดต้นขาด้านใน หายใจเข้าให้ลึกค่ะ และออกยาว จากตรงนี้เอวและหลังล่างของเราจะถูกดึง และยืดได้มากขึ้น เมื่อครบห้าลมหายใจแล้ว หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกเป่าปากยาวๆ หายใจเข้าค่ะยกแขนขวาขึ้น เกร็งท้องยกลำตัวขึ้นกลับขึ้นมาช้าๆ หายใจออกวางมือค่ะ ดึงขาขวากลับมาด้านหน้า ไขว้ขาสองข้างกลับมาเป็นท่าขัดสมาธิในท่าเริ่มต้น ยกแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้า ออกโน้มตัวไปข้างหน้าวางฝ่ามือลง ขยับก้นซ้ายขวาไปด้านหลัง เพิ่มพื้นที่ให้เรารู้สึกว่าเรายืดหลังได้มากขึ้น หายใจเข้าค่ะยืดอกเงยหน้าฝ่ามือวางสบายๆลดข้อศอกลง หายใจออกทิ้งศีรษะลง ผ่อนคลายคอบ่าไหล่นะคะ หายใจเข้าและออกยาวอยู่ในท่านี้สักห้าลมหายใจ เพื่อเก็บท่าไว้ในส่วนสุดท้าย และคลายหลังล่างที่เราตึง หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นลมที่ห้า หายใจออกเป่าปาก ยืดตัวไป หายใจเข้าหย่งมือเป็นรูปถ้วยเงยหน้าขึ้น แล้วค่อยๆเดินมือกลับมาที่ใกล้ลำตัว เป็นอันเสร็จท่าในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้ช่วยให้เพื่อนๆได้ยืดหลังล่าง และได้สัมผัสของการรู้สึกตัวสูงขึ้นด้วยค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่า หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าฝึกโยคะแล้วตัวสูงขึ้น ก็เพราะว่าเรานั่งอยู่ในท่าเดิมนานๆ เราขดเรางอตัวจนเราไม่รู้ตัวว่าเราบีบและกด ทับลำตัวของเรานั่นเองค่ะ เมื่อมีการขยับยืดตัวและมีการผ่อนคลาย เมื่อทุกอย่างกล้ามเนื้อข้อต่อถูกคลายแล้ว ลำตัวของเราก็จะถูกยืดเหยียดกลับไปในทิศทางเดิมได้ดีขึ้น เราถึงรู้สึกตัวเราสูงขึ้น จริงๆเราไม่ได้สูงขึ้นเยอะเลยค่ะ เราแค่กลับมาใน posture และการจัดปรับร่างกายที่ถูกต้องนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ฝึกกันได้ทุกวันนะคะ ขอบคุณที่รับชม แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า ครูณดา สวัสดีค่ะ